ดาวอังคารโคจรย้ายต้นเดือนธันวาคมนี้นะคะ โดยการโคจรย้ายรอบนี้จะมาทับลัคนาชาวธนู นอกจากนี้ยังมีกลุ่มดาวไปอยู่รวมกันในภพวินาศนะคะ ดังนั้น 5 เหตุการณ์เกิดขึ้นได้กับชาวธนูระยะนี้มีเรื่องใดบ้างไปอัปเดตกันได้ หากสนใจเรื่องดวงดาวเล่าสู่กันฟัง ฝากกดติดตามไว้นะคะ ในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะคะ มีดาวขยับย้าย2ดวงนะ วันที่ 6 ก็คือดาวอังคาร วันที่ 7 ดาวพุธนะคะ เมื่อย้ายแล้วเนี่ยจะไปรวมอยู่ในภพวินาศของชาวธนูถึง3ดวงนะคะ และมีดาวมฤตยูในภพอริเล็งมาด้วย นอกจากนี้ดาวอังคารที่ย้ายก็ไปทับลัคนาชาวธนูสำหรับเหตุการณ์นะคะ มุมของดวงดาวระยะนี้นะก็คือเรื่องแรกนะคะ ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของชาวธนู ตอนนี้นะคะมีการโคจรถอยหลังอยู่ในภพเรือนมรณะนะระยะนี้เป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงนะคะ มรณะหมายถึงเรื่องราวสุขภาพก็ได้นะหรือแม้แต่เรื่องการเดินทางนะคะ เมื่อมีการโคจรถอยหลังก็หมายถึงกำลังที่เคยสูงนะคะ ก็ค่อยๆลดลงนะดังนั้นเรื่องแรกนะคะ การที่ดาวประจำตัวนะมาอยู่ในภพเรือนมรณะในจุดนี้ก็คือเป็นพินทุบาทด้วยนะช่วงระยะนี้ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับตัวตนของชาวธนูนะคะ อันเนื่องมาจากความจำเป็นนะบางทีเป็นความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ ความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับพันธุได้เพราะว่าเป็นความหมายนี้ด้วยนะก็คือเรื่องบ้านช่องนะคะ ที่อยู่อาศัยญาติพี่น้องหรือแม้แต่เชิงสินทรัพย์นั่นเองสำหรับการถอยหลังของดาวพฤหัสนะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงนี้มีลักษณะการทบทวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเก่าเดิมหากเป็นปัญหาเรื่องบ้านช่องหนี้สินสินทรัพย์มันก็จะมาจากเรื่องสิ่งที่สะสมไว้นานแล้วนะคะ เป็นเรื่องราวเชิงสุขภาพก็คือพฤติกรรมที่ผ่านมานะคะ หรือจัดการเรื่องราวต่างๆในเชิงแก้ไขปัญหาซ่อนเร้นเชิงสุขภาพนะระยะนี้เป็นได้ที่ชาวธนูก็จะสัมพันธ์กับเรื่องราวเหล่านี้ หลายสิ่งระยะนี้นะคะก็มีสภาวะไม่คงที่นะบางอย่างจะเกิดการจบลงนะคะ จบวาระสิ้นสุดหรือว่าเป็นการถึงจุดเปลี่ยนนะที่ทำให้เราต้องหยุดภารกิจบางอย่างเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่นะเรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวธนูต้องเผชิญกับความรู้สึกที่ไม่ค่อยแน่นอนนะคะ หรือบางทีเป็นการปรับตัวที่ค่อนข้างรุนแรงได้เนื่องจากดาวประจำตัวเป็นลักษณะจากเดิมที่โคจรเดินหน้าแล้วมีการแตะเบรกในระยะนี้พอดีนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เป็นช่วงที่จะเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นหลังจากนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวตนวิถีชีวิตนะคะ แต่ก็ต้องผ่านกระบวนการยอมรับนะคะ การปรับเปลี่ยนในเรื่องราวต่างๆ เราถึงจะหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆ เหล่านี้ไปได้สำหรับในข้อต่อมานะคะ เป็นช่วงที่ดาวหลายดวงไปรวมอยู่ในภพวินาศนะคะ มีทั้งดาวอาทิตย์ ดาวพุธและดาวศุกร์นะ ภพเรือนนี้มีทั้งความหมายเชิงบวกนะคะ และก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะ ในเชิงบวกก็คือเรื่องความสำเร็จนะ ระยะนี้เป็นได้ที่เรื่องราวเชิงลับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานส่วนตัวนะคะ ช่องทางพิเศษทางการหาเงินหรือผู้สนับสนุนที่ไม่ออกหน้าออกตาอยู่ดีๆก็ยื่นมือมาช่วยเหลือก็มีได้นะคะ การทำงานในลักษณะแก้ไขปัญหาซับซ้อนงานเบื้องหลังประสบความสำเร็จอย่างสูง นอกจากนี้นะคะ การจัดการกับหนี้สินและแก้ไขปัญหาการเงินเก่าๆ บางทีก็จะมีเรื่องเงินติดไม้ติดมือนะคะ หรือผลประโยชน์บางอย่างที่เกิดขึ้นจากสินทรัพย์เก่าเดิมมาแบบไม่คาดคิดได้ เป็นช่วงที่เกิดการตกลงคู่สัญญาร่วมหุ้นลงทุนในแบบลับๆเงียบๆได้นะเนื่องจากความที่ภพวินาศก็คือภพเบื้องหลังความซ่อนเร้นนะคะการคบหาไม่ออกหน้าออกตาหรือแม้แต่เรื่องการก่อเกิดรับผลบางอย่างนะคะเกิดขึ้นจากเรื่องทางไกลต่างชาติต่างภาษาหรือบางท่านระยะนี้ใช้ชีวิตอยู่ที่ไกลห่างไกลจากสังคมเดิมๆก็ได้เนื่องจากภพเรือนวินาศส่วนหนึ่งก็คือการเดินทางไกลนั่นเองนะคะสำหรับดาวมฤตยูนะคะอยู่ในภพเรือนอรินะคอยกระตุ้นกลุ่มดาวในภพวินาศอีกทีนะคะดังนั้นในส่วนหนึ่งมักจะบันดาลปัญหาเฉพาะหน้ามาให้นะไม่ว่าจะเรื่องราวรอบตัวนะคะเรื่องปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นในขณะเดียวกันระยะนี้ดาวที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะมีคู่ส่งเสริมและคู่ธาตุน้ำด้วยนะชาวธนูก็มีตัวช่วยแปลกๆเกิดขึ้นได้เช่นกันลาภผลบางอย่างนะคะเกิดขึ้นในลักษณะรอดพ้นเฉียดฉิวนะคะมีโชคช่วยหรือแม้แต่เรื่องของการมีทางออกแบบคาดไม่ถึงนะระยะนี้ก็บันดาลเรื่องดีได้ด้วยนะคะสำหรับในข้อต่อมาดาวอังคารนะคะโคจรเข้าสู่การทับลัคนาดาวอังคารเนี่ยเป็นทั้งเรื่องปุตตะและวินาศนะก็คือเรื่องบุตรหลานบริวารการประมูลแย่งชิงแข่งขันเป็นเรื่องโชคก็ได้หรือแม้แต่เรื่องของวินาศนะคะก็คือสิ่งที่ไม่คาดคิดนะก็โคจรมาทับลัคนานะคะโดยธรรมชาติของดาวอังคารนะคะเขาก็เป็นดาวเรื่องเรี่ยวแรงกำลังความขยันขันแข็งนะคะความเด็ดขาดความกล้าหาญเมื่อโคจรมาทับตัวตนชาวธนูก็มีแนวโน้มนะบุคลิกช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงที่มีความกล้าหาญเพิ่มขึ้นนะทำอะไรก็จะมีความเชื่อมั่นเด็ดเดี่ยวกล้าได้กล้าเสียขึ้นมานะคะเป็นช่วงที่เกิดปัญหานะคะหรือแบกรับอะไรอยู่ระยะนี้ก็มีเหตุที่ทำให้เราเนี่ยใช้บุคลิกดาวอังคารแก้ไขได้ก็คือตัดสินใจรวดเร็วเด็ดขาดฉับพลันนะให้มันจบไปนะคะนอกจากนี้ยังหมายถึงเรื่องสุขภาพได้นะเมื่อดาวอังคารมาทับลัคนาก็จะก่อเกิดความกล้าแข็งขยันนะคะอยู่ๆก็เรี่ยวแรงดีขึ้นหากเจ็บป่วยใดๆระยะนี้ก็ถือว่ามีจังหวะฟื้นตัวที่ดีขึ้นเป็นดาวบุตรหลานบริวารนะคะที่โคจรมาทับตัวตนชาวธนูดังนั้นชีวิตก็จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับลูกๆหลานๆมากขึ้นนะบางท่านมีภาระส่งเสียเลี้ยงดูอุปการะซึ่งโคจรมาทับตัวนะทำให้มีภาระภาวะพะวงนะคะหรือก่อเกิดสภาวะที่ต้องเข้าสู่การแย่งชิงแข่งขันประมูลนะหรือถูกผลักดันให้ไปเกี่ยวข้องกับแวดวงคนต่างวัยนะคะคนอายุน้อยนะที่อยู่รายล้อมนะคะนอกจากนี้เป็นดาวเรื่องโชคดีโชคเฮงด้วยชาวธนูจังหวะนี้ก็มีโชคคาดไม่ถึงนะบางทีมาจากเรื่องการแข่งขันนะคะมีโชคฟลุกบางอย่างที่ต้องใช้โชคใช้ดวงและที่สำคัญนะคะก็เป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องความลับความซ่อนเร้นนะเรามาระวังว่าเราจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องใต้โต๊ะเรื่องสีเทาเรื่องไม่เปิดเผยบางอย่างในระยะนี้ได้เป็นสภาวะที่กระตุ้นให้เกิดความวิเวกนะคะเนื่องจากวินาศมาทับลัคนานะก็คือการถูกแยกตัวเพื่อพักผ่อนพักฟื้นนะคะเป็นจังหวะการพักผ่อนเชิงจิตใจได้บางท่านก็เข้าสู่ความสงบสันโดษนะคะฝึกจิตฝึกใจฝึกสมาธิมีเหตุเดินทางเพื่อไปยังที่สงบเงียบเพื่อแสวงหาบางอย่างเป็นความจริงของชีวิตหรือแม้แต่การหาประสบการณ์ต่างๆที่แปลกใหม่ได้สำหรับข้อต่อมานะคะเป็นความมั่นคงที่เกิดขึ้นนะเนื่องจากดาวเสาร์ตอนนี้นะคะเริ่มโคจรเดินหน้า ในภพเรือนเพื่อนสังคมนะเนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยเป็นเรื่องเงินของชาวธนูนะคะที่ผ่านมาก็โคจรผิดปกตินะในระยะนี้ดาวพฤหัสถอยแต่ดาวเสาร์เดินหน้าจังหวะการกลับเข้าสู่สังคมได้นะไม่ว่าจะเป็นแวดวงการงานนะคะมีเหตุต้องเกี่ยวข้องกับงานกลุ่มงานทีมการติดต่อเชิงหมู่คณะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามมักจะทำคนเดียวไม่สำเร็จราบรื่นก็ต้องพึ่งพาคนอื่นนะคะการเงินการทองนะหากเกี่ยวข้องกับการเจรจาการขายการประสานต่างๆที่ทำให้สำเร็จลุล่วงเป็นยอดขายระยะนี้จะมีความคืบหน้า เกิดคู่มิตรใหญ่เกิดขึ้นในภพเรือนเพื่อนพี่น้องสังคมนะคะดังนั้นก็อาจจะเกี่ยวข้องพึ่งพาสัมพันธ์กันในเชิงเงินก้อนได้ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์การเกื้อกูลในระยะนี้นะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะดาวมฤตยูณจุดนี้ก็สัมพันธ์กับดาวหลายดวงของชาวธนูในภพวินาศดาวมฤตยูจะเป็นดาวที่มีความผันผวนสูงนะคะดังนั้นระยะนี้เขาเกี่ยวข้องกับดาวหลายดวงของชาวธนูมันก็จึงเกิดลักษณะความผันผวนแปรปรวนนะคะบางอย่างไม่คาดคิดบางอย่างเข้ามาอย่างรวดเร็วโดยที่เราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจนะระยะนี้ดาวมฤตยูในภพอรินะคะก็มีความหมายทั้งเรื่องปัญหาก็ได้นะคะเรื่องหนี้สินหรือคู่กรณีทำอะไรก็มักจะมีคู่แข่งอยู่ตลอดนะหรือแม้แต่หลายสิ่งก็ไม่เป็นไปในรูปแบบที่คุ้นเคยนะคะปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็มาในรูปแบบเทคโนโลยีก็ได้นะหรือนวัตกรรมหรือเรื่องราวเชิงระบบนะที่มันทำให้ชีวิตขลุกขลักบ้างนะคะสำหรับชาวธนูนะในสิ่งที่ต้องรับฟังไว้เพื่อเตือนใจนะคะปัญหาเชิงเทคนิคในการทำงานนะคะการถูกขโมยข้อมูลเรื่องของความผิดปกติที่ลึกลับซับซ้อนเชิงระบบออนไลน์นะระยะนี้ต้องระวังนะคะคู่กรณีไม่คาดคิดนะเช่นข้อพิพาทการฟ้องร้องที่ไม่มีมูลเหตุมากพอหรือว่าอยู่ๆก็ก่อเกิดคู่ศัตรูชีวิตระยะนี้นะคะต้องอาศัยความยืดหยุ่นสูงนะเพราะหลายสิ่งรอบตัวไม่ค่อยเหมือนเดิมนะคะหรือแม้แต่ตัวเราเองก็มีความรู้สึกนึกคิดที่ดูสับสนวกวนได้เพราะมันเป็นช่วงที่ตัวเราดาวพฤหัสเนี่ยก็โคจรผิดปกติด้วยดังนั้นชีวิตก็มีการจัดการที่ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะบางอย่างหนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยไม่ต้องเก็บมาคิดนะหรือแม้แต่เรื่องความยืดหยุ่นของวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆก็ต้องมีไอเดียมีความคิดใหม่ๆเข้าไปแก้ไขเพราะบางอย่างการแก้ไขแบบเดิมใช้ไม่ได้นะคะสำหรับดาวกลุ่มในภพวินาศนะคะเป็นดาวรายเดือนนะเมื่อครบเวลาเดี๋ยวเขาก็จะทยอยย้ายออกนะคะมาทับลัคนาชาวธนูและพ้นจากการเล็งของดาวมฤตยูนะหลายๆสิ่งก็จะเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะที่ควบคุมได้ดีขึ้นนะคะหลายอย่างก็กลับมาปกติควบคุมได้นะเรียกว่าเป็นสักช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ชาวธนูต้องอดทนและใช้สตินะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองชาวธนูทุกท่านนะคะขอให้มีแรงกายแรงใจสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะใครที่เจ็บป่วยเครียดนะคะเหนื่อยท้อเซ็งระยะนี้ขอให้ดีขึ้นในเร็ววันกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ